มึงยิ้มแย้มจากกูจะลงทุนให้มึงเลย จริงคนพวกนี้ถ้าเดือดร้อนมานะถ้ารู้จักสนิทนะถ้าจะให้ฉันช่วยฉันช่วยนะ มึงอดทนขนาดนี้เงินกูได้คืนแน่นอนที่มึงจะยืมกูอะ ถูกปะ ถูกไหมจริงๆคนพวกนี้คือคนน่ารักมากขายไม้กวาดเธอดูสิ ขี่รถสำล้อมาเอาไม้กวาดขายตามหมู่บ้านอะไม้กวาดไหมครับ อันนั้นไม่โอ้โหตายแล้วกูน่ารักที่เพ่งเลยคนพวกเนี้ย ไม่เคยย่อไม่เคยท้อเลยใช่ไหม จริงช่างปูนเนี่ยทำรั้วอยู่เนี่ย หน้าปากซอยเนี่ย ผ่านไปกูก็ส้มถุงนึงอ่ะส้มเลยเอาไปแบ่งกันกินน่ารักที่มันไม่ใช่บ้านเรานะบ้านอื่น แต่ตอบแทนความน่ารักที่ <coughs> เรามองภาพนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เรารู้เลยว่ามึงอย่าเย่อมึงอย่าหยิ่งมึงอย่าดูถูกเงินน้อยคนพวกนี้คือครูที่เราจะต้องตอบแทนในภาพที่เราเห็นมันขยันกันอย่างนั้นอะเทปูนฉาบปูนกอบ ทำรั้วบ้านคนอะ ขับไปผ่านไปผ่านมาก็ยิ้มกินน้ำหรือยังเธอร้อนไหมเธอเอาส้มไป เอาอะไรต่ออะไรไปเธอรู้ไหมพวกนี้เป็นครูเรามองเสร็จปุ๊บมันคือครูที่ เราจะได้เอามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจเราว่า เราต้องเก็บหอมรอมริบนะถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้เก็บหอมรอมริบนี่คือคนพวกนี้คือครูหมดถูกปะ คือสิ่งที่จะลงไม่ใช่จะให้ฉันไปเดินแถวแถว ศูนย์แฟชั่นแล้วไปดูคนแต่งตัวบ้าๆบอๆเดินบ้าๆบอๆทำนั่นทำนี้ฉันไม่ดูนะฉันไม่ชอบดูฉันชอบดูอย่างนี้ คนขายส้มโอคนขายผลไม้ คนขายกับข้าวคน ขายไม้กวาดคนก่อสร้างชอบดู จริงๆโอ้โหไปดูคนก่อสร้างกินนะน้ำพริกเหลือหน่อยหนึ่งก็เอาฝาชีเอาอะไรครอบไว้ ข้าวเหนียวกินใหม่ปลากินใหม่ มันคือเรื่องที่ ทำให้จิตใจของเราอะไม่ฟุ้งเฟ้อ ดูอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปดูแฟชั่นรู้แม่งทุกอย่างในแฟชั่นแบบนี้กระเป๋ารุ่นนี้กระเป๋ารุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนั้นอย่างนั้นอย่างนี้รู้หมด จริงๆรู้หมดทั้งโลก แต่ไม่รู้วิธีการทำให้ตัวเองรวยไม่รู้ ไม่มีเงิน วันๆดูแต่บ้าๆบอๆ จริงๆคนอย่างนั้นนะฉันไม่คุยฉันไม่ดูเลยนะ จะมาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยบางทีมึงมีเงินหรือเปล่าเนี่ยคุยแต่เรื่องแฟชั่นเนี่ย มึงทำไมไม่คุยเรื่องที่มึงจะต้องทำมาหากินวะ ทำมาหากินอะไรไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยวันๆหนึ่งรู้แต่เรื่องแฟชั่นกระเป๋ารุ่นนี้เสื้อผ้ารุ่นนี้ อีคนนี้เสือกเรื่องชาวบ้านไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีกิน วันๆหนึ่งอะ รู้หมด จริงรู้หมด แต่ไม่รู้อย่างเดียวจะทำยังไงให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นคนพวกเนี้ย คนพวกนี้ฉันไม่คุยนะ คุยแล้วสมองตกต่ำ เราจะต้องคุยกับคนที่มัน มีชีวิตอัตราก้าวหน้าดีๆเป็นคนที่ทำงานให้ทุ่มเทให้ สังคมทุ่มเทให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง เราจะดูคนอย่างนั้นคุยกับคนแบบนั้นอีคนที่แบบว่า อันนี้ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้แต่งตัวแบบนั้นกระเป๋าแบบนี้กระเป๋าแบบนั้นเสื้อผ้าแบบนี้ผมทรงนี้สีนั้นสีนี้ มึงไปเลยใครอยากคุยคุยเลยกูไม่คุยคุยแล้วดูคุยแล้วเดี๋ยวโง่ตาม คนรวยหลายคนที่ไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย เธอรู้ไหมว่าอนาคตรวยทุกคนจริงๆคนที่ไม่ไปตามแบบ อะไรบ้าๆบอๆอ่ะ จริงๆคนจริงเธอ ฉันเจอนะโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนกันเนี่ย เป็นเพื่อนตั้งแต่เป็นหมอนวดนะหมอนวดแผนไทยนวดเท้านวดอะไรอ่ะปัจจุบันรวยมากเธอเปิดร้านบริหารงานเปิดร้าน เข้ามาพี่อ้วนโรงงานพี่อ้วนทำอะไรมั่งทำยาหม่องทำยานวดแก้ปวดได้ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้เธอรู้ไหมว่าขายดีส่งของปวดเมื่อยโอ้ยรู้เรื่องหมดรู้เรื่องทำที่ทำมากินรู้เรื่องว่าน้ำมันตะไคร้ช่วยอะไรไพรด้วยช่วยอะไรการบูนช่วยอะไรรู้หมดเขารู้แล้วเขารวยไม่ใช่ไปรู้กระเป๋ารู้โอ้ยรู้ห้างนี้รู้ห้างนั้นรู้ร้านนี้รู้ร้านนั้นแต่ไม่มีเงินติดตัว รำคาญที่ไหนคนพวกเนี้ย พอฟังแล้วเราก็ แล้วจะไปอยู่ใกล้คนพวกนี้แล้วชีวิตกูจะแบบเจริญงอกงามไหมเนี่ย ไปเจอแต่สารพิษทางอารมณ์ทางความรู้สึก ฉันไม่เอาคนพวกนั้นเลยนะไม่เอา คนไม่ทำงาน คนเล่นยาคนไม่ทำงานคนยืมเงินอย่างเดียวจะไม่เอาเลยนะ จริงๆคนที่ด่าคนมองโลกในแง่ร้ายตลอดด่าแม่งทุกอย่างไม่เอามันอยู่ใกล้แล้วมันเป็นพลังลบ อยู่ใกล้แล้วเป็นพลังลบ จริงๆ เราก็เลยแบบ ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่มีความสุขจริงๆอยู่กับหมา จริงๆอยู่กับหมาดูควายดูหมาดูไก่ ดูเป็ดดูห่านที่มันน่ารักหมาแมวมีความสุข จริงๆแล้วก็ อย่าเอาความคิดของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเราความสุขของคนอื่นหรือว่าอย่าทำอะไรเพื่อความสุขของคนอื่น อย่าแต่งตัวเพราะว่าอยากให้คนอื่นมองฉันไม่สนนะเธอฉันเป็นคนไม่สนเรื่องพวกนี้เลยนะ ฉันอยากแต่งตัวยังไงฉันจะไปอย่างเงี้ย ฉันใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดหลวมๆไม่แต่งหน้าแต่งตามัดผมก็ไปยังไง ทำไมแต่งตัวงี้ไปเดินห้าง เป็นอะไรล่ะเธอมีเงินก็ไปซื้อของไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเดี๋ยวคนมองก็ช่างมันสิ มองก็ช่างมันสิไม่ได้ไปใส่กางเกงในเดิน แค่ใส่กางเกงขาสั้น แค่ใส่เสื้อเก่า ไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็น ไม่ได้ไปทำร้ายคน ไม่เคยแคร์เรื่องพวกนี้แคร์อย่างเดียวว่า แคร์อย่างเดียวว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีเงินกินไหม แก่ตัวมาถ้าไม่ทำงานหยุดทำงานน่ะจะเอาเงินไหนมากินแคร์ตรงนี้ แคร์ว่าสร้างบ้านสร้างช่อง มีหนี้มีสินใช้หนี้มันให้หมด ไม่ใช่ไปดูนั่งดูนะถ้าฉันน่ะเป็นคนอย่างดาราหลายคนบางคนนะฉันบอกเลยนะ ฉันอาจจะไม่มีทรัพย์สมบัติหรืออาจจะไม่มีชีวิตที่ยืนยาวอย่างนี้ก็ได้เพราะฉันเป็นคนไม่เที่ยวไม่กินใช้หนี้อย่างเดียว ตลอดชีวิตก็มีกินไปตลอดชีวิตไม่ต้องไปพึ่งใครคบกับฉันไม่ต้องกลัวฉันยืมเงินกันแล้วกันตลอดชีวิตอะ ใช่ไหมล่ะ จริงๆมันเราไม่ต้องไปสนใจใครอะ เธอดูสิฉันเนี่ยใส่อย่างเงี้ยหน้าอย่างก็มา คนที่ติดตามเราคนที่ดูเราเขาก็ต้องรู้ว่าเราเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดฉันจะต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวทำจัดทุกอย่างมาเพื่อมาไลฟ์สดใน TikTok แล้วฉันทำเพื่อใครอ่ะ สิ่งที่ฉันทำเนี่ยคนก็ไม่มองหรอกเรื่องเสื้อผ้าเขามองว่าพี่อ้วนจะพูดอะไรวันเนี้ย เขามองตรงนั้นเขาไม่ได้มามองว่าจะต้องแต่งหน้าจะต้องเสื้อผ้าจะต้องหาสถานที่เอากระเป๋ามาวางทำตัวเป็นเก๋แต่ไม่มีแดกฉันก็ไม่เอานะ ไม่เอานะเธอ อยากกินปลาร้าก็คือกินปลาร้า ไม่ได้กินของแพงเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นว่าเรากินของแพงไม่ใช่ อยากเดินริมถนนสวนจตุจักรอยากกินก๋วยจั๊บทำอย่างนั้น ไม่ได้ไปทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อตัวเอง อยากกินก๋วยจั๊บอร่อยก็ไปกินก๋วยจั๊บอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไม่สนใจอะไร จริงๆใครจะรักใครใครจะเกลียดใครใครจะทะเลาะกับใครไม่ใช่เรื่องของเรา จริงไม่ใช่เรื่องของเรา นางงามทะเลาะกันเหรอเอาดูทุกเวทีใครเชิญก็ไป ดูทุกเวทีอู้นางนพมาศเด็กน่ารักจะตาย นะลอยกระทงเด็ก ประกวดเด็กเนี่ยไปดูตายแล้วน่ารักจังเลยลูก มีความสุข อยากทะเลาะอะทะเลาะไปไม่เกี่ยวเราเสพในสิ่งที่เราอยากดู ไม่อยากดูเราก็ไม่ดู จริงๆการเมืองบางทีเขาก็ทะเลาะกันตีกันไม่ถูกกันด่ากัน ก็ไม่เกี่ยวกับเราเราก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ติดตามทุกพรรคทุกฝ่าย คนไหนหล่อติดตามเลยไม่สนใจ ตอนนี้ไปติดตามพี่ลูกแบดอยู่ พี่ลูกแบดมีเมียยังวะ <laughs> พี่ลูกแบดพลดอน ฉันไปกดติดตามเขาอยู่เนี่ย กดติดตามพี่วานพี่ลูกแปด พี่วานอยู่บำรุงพี่โต้งพี่ดวง ติดตามพี่อนุทิน ดีค่ะแม่พูดถูก พูดถูกลูกฉันน่ะเป็นคนพูดอะไรไม่ค่อยผิดหรอกเพราะฉันใช้ บนพื้นฐานของทางสายกลาง เป็นพื้นฐานฉันเป็นคนเดินทางสายกลางจะอยู่ธรรมะครึ่งหนึ่งทางโลกครึ่งหนึ่ง แล้วก็อะไรที่มันเป็นทางสายกลางที่มันพอดีพอดีอ่ะ แล้วก็เราต้องมองทุกมุมด้วยความเป็นธรรม เธอจำไว้เลยนะต้องมองทุกมุมด้วยความเป็นธรรมแล้วก็ให้เกียรติกับความคิดของตัวเองด้วย ไม่ใช่ให้ใครมาจูงจมูก ไปตามกระแสเงี้ยไม่เอา จริงๆเพราะว่าอะไรป่ะ เพราะว่าจริงๆน่ะในมุมมองของมนุษย์น่ะเธอมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนไทยก็ ด่าว่าโง่เหมือนควาย ถูกไหมควาย เป็นแพะรับบาปไปโดนมองว่าโง่จริงๆมันก็ฉลาดของมันจะตาย แล้วก็บางคนก็มองว่าโง่เป็นหมู บางประเทศอ่ะ บางคนก็โง่เป็นลา ลาโง่ฝรั่งอ่ะ บางคนก็บอกว่าโง่เป็นไก่หรือสมองเหมือนไก่ มันก็เลยกลายเป็น ในมุมมองของแต่ละคนน่ะ มันไม่มีเหมือนกัน สิ่งที่มันจะต้องอยู่ด้วยกันได้คือการให้เกียรติในความคิดของแต่ละคนให้เกียรติการเห็นต่าง ใครเห็นต่างเรื่องการเมือง ไม่เป็นไรมึงอยากเข้าข้างใครมึงเข้าไป แต่มึงมาอยู่กับกูเนี่ยเราจะรักกันในจุดนี้เราจะกินกันเราจะเที่ยวกันมึงจะเกลียดคนนั้นมึงจะเกลียดเรื่องของมึง แต่ไม่ต้องมาพูด แค่นี้พอชีวิตอะไม่ต้องไปอะไรเยอะ รักใครชอบใครก็ได้ แต่ว่าอยู่ใกล้กันต้องไม่เป็นพิษถ้าเป็นพิษแล้วเบื่อ มันเหมือนเวลาอยู่อะไรเป็นพิษแล้วมันเหมือนเราสูดควันพิษไปตลอดเวลา แล้วพอสูดความพิษเข้าไปตลอดเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนสักวันหนึ่งเนี่ยเราเสพสิ่งที่เป็นพิษอ่ะเราจะมองสิ่งที่เป็นพิษอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนคำด่ากันคำไม่สุภาพคำหยาบเนี่ยซึ่งเด็กสมัยเนี่ยพูดกันเยอะมากอ่ะ เพราะมันด่ากันในโซเชียล พอมันด่ากันในโซเชียลเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่เสพคำพวกเนี้ย มันก็เลยคิดว่าการด่ากันอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นคำธรรมดา เราก็ เธอดูฉันพยายามพูดแบบ เป็น safe zone ใน TikTok เนี่ยจะไม่พูดอะไรที่มันหยาบคายจะไม่พูดอะไรที่มันแบบไม่ดีส่อเสียดอะไรเงี้ยฉันจะไม่พูด เพราะว่าคนที่มาตามเราใน TikTok เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ได้รับความปลอดภัยทางความรู้สึก แล้วจะต้องเป็นคนที่คุยแล้วเนี่ยจะต้องมีสติ ในการใช้เงิน เพราะผ่านมาเนี่ยเธอรู้ไหม ผ่านมาเนี่ยฉันผ่านมาเนี่ยฉันแก่กว่าใครอ่ะ แล้วเรารู้เลยว่า เราแก่เราอายุเยอะขนาดเนี้ย สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ก็คือเงินและสติ เงินเท่านั้น จริงๆสมัยก่อนเนี่ยเรื่องความรักเป็นที่หนึ่งแต่สมัยนี้นะเรื่องเงินต้องเป็นที่หนึ่ง ใครลองมีคู่สิแล้วก็กัดก้อนเกลือกินบางทีไปไม่รอด นี่คือจริงเลยหนูมันคือเรื่องจริง จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีเงิน ให้เงินอยู่กับเราแก่ตัวมีเงิน มีอะไรต่ออะไรก็ มีวิธีเดียวก็คือเก็บ ถามว่าเงินเยอะไหมในประเทศไทยเงินเยอะนะเธอ เงินยังมีนะเธอไม่ใช่ไม่มีนะ แต่มันมีเนี่ยแล้วคนที่จะมองเห็นเงินเนี่ย ตอนนี้หลายคนอาจจะมองไม่เห็น ว่าเงินมันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาขยันนะเธอ เป็นคนขยัน เขาจะมองเห็นช่องทางการหาเงิน <coughs> เขาจะเห็นช่องทางการหาเงินเธอ เงินยังมีแต่ว่ามัน การหาเงินมันก็ต้องอยู่ที่แต่ละคนแต่ละคน คนบางคนก็ ไม่ค่อยหาเงินเธอ แล้วก็โทษโชคชะตาโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษการเมือง โทษทุกอย่าง โทษดินฟ้าอากาศแต่ไม่โทษตัวเองว่าขี้เกียจ ถูกไหม ถ้าเกิดว่าโชคดินฟ้าอากาศโชคจะอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย ดินฟ้าอากาศเกษตรกรเศรษฐกิจโทษแต่อย่างเงี้ย โทษอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ คนที่อยู่ในเศรษฐกิจเดียวกัน ฟ้าฝนเดียวกัน อาชีพเดียวกันทำไมเขารวยเพราะเขาขยัน แล้วคนขยันเนี่ยเธอรู้ไหมถ้าเกิดอะไรผิดพลาดคน วิสัยทัศน์ของคนที่มีอัตราก้าวหน้าในชีวิต ที่จะใช้คำว่าคนรวยได้เนี่ยวิสัยทัศน์การมุมมองต่างๆเนี่ยเธอรู้ไหมเขาไม่ใช่มานั่งโทษดินฟ้าอากาศเขาจะมองตัวเองว่าชีวิตเนี่ยทำอะไรผิดพลาดมาบ้าง กูเวอร์หรือเปล่า กูไปทำอาชีพที่กูไม่ได้รักแล้วกูไม่มีความสามารถจริงหรือเปล่าไปทำอาชีพตามคนหรือเปล่า โอ้ยอาจารย์กนกวันค่ะขอบคุณนะให้ดอกไม้ ให้นิ้วมา20อันนะคะ จริงๆเธอ คนที่จะรวยเนี่ยเขาจะถามตัวเองว่ากูทำอะไรผิดหรือเปล่าครั้งนี้กูถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต กูขายของไม่ดีเนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะว่าคนไม่ใช่เพราะว่าตลาดมันเงียบคนไม่กินทำไมร้านที่อยู่ในซอกในซอยคนไปกินแห่ไปกินกันเยอะแยะ ไม่ต้องอยู่ในห้างเลยเขาแห่ไปกินไม่ต้องเสียค่าเช่าเลยคนไปกินกันเยอะแยะ เขาทำไมเขาทำแบบนั้นแล้วร้านเราอ่ะมันมีอะไรผิดพลาดเหรอทำไมคนไม่กินแพงไปไหมบริการไม่ดีไหมร้านก๋วยเตี๋ยวมีแมงวันไหม มีแมงสาบไหมพื้นสกปรกไหมอย่าไปโทษดินฟ้าอากาศอย่าไปโทษเศรษฐกิจเพราะเขาไม่มากินขายแพงไปไหมทำอร่อยไหม ต้องถามตรงนี้ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย คนรวยเขาจะคิดแบบนี้ คนที่มีอัตราก้าวหน้าในชีวิตเขาจะมองข้อบกพร่องแล้วก็ปรับปรุง ของตัวเอง แต่คนที่จะจนนะจะมองข้อบกพร่องของคนอื่นทั้งหมดยกเว้นตัวเอง จำไว้เลยนะ บางคนเนี่ยไม่รู้นะบางคนแบบ โอ้โหทำไม ขายของไม่ดีเลยขายจะขายดีได้ไงอะพ่อค้าแบบ มือไม้เล็บเล็บสกปรกมากสูบบุหรี่ไปวาง ขายข้าวหมูแดงเหรอ เชือกหั่นไข่อะเชือกปาดไข่ที่ห้อยอยู่กับตู้เนี่ยขึ้นลาขนาดไหนเคยเปลี่ยนบ้างไหม กูก็ไม่กินนะอะ เขียงเขิงนะสะอาดไหม ผ้าคลุมดีไหม มีฝุ่นไหม หมูกรอบหมูแดงอร่อยไหมน้ำหมูแดงอร่อยไหม คือมันอยู่แค่อย่างเงี้ยเคล็ดลับจริงๆมันอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ค่อยๆก้าวทีละก้าว คนที่ประสบความสำเร็จเธอรู้ไหมว่าค่อยๆก้าวทีละก้าว เธอไม่ต้องคิดอะไรเยอะเธอดูเจ้าสัว CP เนี่ยเขามาจากคนที่ก้าวทีละก้าว ขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบเป็นทุน ทุกวันเนี่ยเธอรู้ไหมว่า เธอรู้ไหมทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรเนี่ยเขาก็กินข้าวผัดกะเพราในกล่องที่เขาทำขายลองดูซิว่าเขาตรวจงานที่แบบนี้แบบนี้ เขามาทีละก้าวจนกระทั่งอาณาจักรเขายิ่งใหญ่ เป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทยแล้วก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเอเชีย เขามาทีละก้าวแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เขาขยายร้านเนี่ยขยายสาขาเนี่ย โทษเขาไม่ได้เธอ ว่าเขาไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเป็นเราอ่ะเธอไม่เห็นแล้วถ้าเธอจะว่าเธอก็ต้องว่า สุกี้ MK ด้วย เขาทำเขาใหญ่เขาก็ขยายสาขา สุกี้ตีน้อยเขาทำเขาใหญ่เขาขยายสาขาแล้วตอนนี้เห็นไหมที่สุกี้เขาแข่งกันอะสุกี้ตีน้อยสุกี้ MK แข่งกันอะ เธอรู้ไหมว่ามันทำให้เขาขายดีทั้งสองยี่ห้อเพราะคนแห่ไปกินสุกี้ เขาแข่งแบบเนี้ยคนจะได้ตื่นเต้นตื่นตัวกินสุกี้ จริงๆเธอรู้ไหมว่าเธอลองสังเกตดูว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นต่างประเทศที่เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ฟังนะ เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ย เครื่องสำอางออกมาใช่ป่ะ เขาออกมาแล้วก็เลยมันทำให้เครื่องสำอางนะแข่งกันเพราะเครื่องสำอางแข่งเครื่องสำอางแข่งกันทางด้านการตลาดและคุณภาพ ไม่ใช่ด่ากัน ใส่ร้ายกันทำให้คนไม่กล้าใช้ ในประเทศไทยอ่ะใส่ร้ายกันด่ากัน จริงๆมันต้องเป็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต่อให้อร่อยขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีอยู่ร้านเดียวเนี่ยคนก็ไม่ได้อยากนะเธอมันต้องมีหลายๆร้านร้านอาหารติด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 กันเห็นไหม บางทีเนี่ย5ร้านไม่ถูกกันทั้ง5ร้านเลย อีนั่นเลยมาหน่อยเก้าอี้เลยมาหน่อย ไม่ถูกกัน ด่ากันไม่ถูกกัน ร้านนั้นวันนี้คนมากร้านนี้วันนี้คนน้อยวันนี้อยากกินตะโฟพรุ่งนี้อยากกินผัดไทยคนก็อารมณ์เขาใช่ไหมวันนี้ขายน้อยก็หมั่นไส้ร้านนั้น ด่าร้านนี้ด่าร้านนั้น อีข้าวกากหมูร้านนี้สกปรกจะตายอย่าไปกินมันเธอรู้ไหมใครมาพูดอย่างนี้กับฉันอีร้านนี้จะไม่เข้าเลยนะ ฉันไม่เข้าร้านแบบนี้นะ มันต้องแข่งกันแบบนี้ เธอดูสิร้านเสื้อผ้าร้านชุดน่ะสำเพ็งน่ะ มีที่อื่นขายของถูกกว่าสำเพ็งแต่คนไม่ไปเพราะมันไม่ใช่แหล่งรวมมันไม่ใช่แหล่งที่ ขายของมันต้องไปสำเพ็ง ร้านเช่าชุดวิวาตัดชุดวิวาเธอดูทีทำไมต้องมีกันตั้ง10 ล้าน20 ล้านเราไปแล้วก็โอ้ยร้านนี้ร้านนั้นเพลิน ไม่ใช่ด่ากันไม่ใช่ มนุษย์เนี่ยมันมองการตลาดผิด พอมองผิดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้หรอกเธอ ทำไม องค์พระปฐมเจดีย์คนไปกินกันเยอะแยะมากมายเพราะมันมีร้านมากมายหลักให้เลือก ต่อให้มึงทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยขนาดไหนมึงไปอยู่ร้านเดียวที่คนไปไหมเขาไม่ไปหรอก เขาก็เดินนี่เดินนั่นวันนี้กินอีนี่อีนี่กินอีนั่นเขาก็แนะนำกันต่อๆมา แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดความคึกคัก โอ้ยหวัดดีเล็กกีรติเธอตื่นแล้วเหรอ See you tomorrow ถูกไหม มันจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิสัยทัศน์ของคนที่ จะเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันต้องมองแบบนี้ ใช่ไหมล่ะสมมุติอย่างเราเนี่ยบางคนเนี่ยนะบางคนไปบอกเอ้ยทำไมขยายกินรวบไปหมดเลยเงี้ยแล้วร้านเล็กจะอยู่ได้ยังไง เมื่อก่อนเขาก็เคยเล็กมาก่อนแล้วถ้าเกิดเขาจะต้องโตเหมือนเราเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว ถ้าเกิดมีแรงทำมีแรงทำฉันก็ขยายต้มเลือดหมูนาทองไปเรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวไก่ฟ้าก็ขยาย ถ้ามันขยายทุกจังหวัดขายเต็มประเทศได้ฉันก็ทำใครก็ทำถ้าเป็นพวกเธอพวกเธอก็ทำถูกปะ แต่จะต้องอยู่บนธรรมาภิบาลในการใช้ชีวิตในสังคม ใช่ไหม จะต้องมีธรรมาภิบาลแล้วก็ ร้านนี้ เธอลองดูสิว่าอันนี้ขายถูกกว่าของดีกว่า เราก็ต้องไปซื้อร้านนี้มันก็ต้องแข่งกันผลประโยชน์มันก็ตกมาที่ผู้บริโภค ไม่ใช่ไปนั่งด่าคน จ้องจับผิดคนไม่ได้ แล้วจะใช้ชีวิตยังไงบนโลก ถูกไหม ใช้ชีวิตยังไงบนโลกก็ต้องอยู่คนเดียว อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีก็ต้องอยู่คนเดียว ถูกไหม แล้วมุมมองของแต่ละคนเนี่ยอย่าไปดูถูกเขา โอ้ยคุณแม่กราบสวัสดีทุกคนไปกดติดตามค่ะคนนี้ค่ะอดิศักดิ์มาริแก้ว กราบสวัสดีคุณแม่ค่ะ อดิศักดิ์มาริแก้วคือตำนานของประเทศไทยนะคะ ใครที่ดูอยู่ใครที่ติดขนตาปลอม ทั้งประเทศไทยนะคะใครติดขนตาปลอมขอให้รู้เลยว่า อดิศักดิ์มะลิแก้วตอนนี้เปิดร้านทำผมนะคะ อยู่ที่ประชาสงเคราะห์ อยู่ด้านหลังเยื้องๆกับ หอการค้า ร้านเสริมสวยอดิศักดิ์มะลิแก้ว คนนี้คือคนแรกในประเทศไทยที่บินไปเอาขนตาที่เกาหลีมาเมื่อหลายสิบปีก่อนเอามาแปะให้นางร้ายในประเทศไทยนางเอกไม่แปะสมัยก่อนนางร้ายแปะก่อนคุณแม่อดิศักดิ์นี่แหละเป็นคนเอามา แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกวงการขนตาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้าไปกดติดตามคนระดับตำนาน นะคะเข้าไปกดติดตามคุณแม่อดิศักดิ์ คนนี้คือคนที่หวีผมให้เพชรลาเกล้าผมทองกวาวให้เพชรลามีจรเป็นก้าวจินนี่ใส่วิกแต่งหน้าทำอย่างนี้คนนี้ แล้วคนนี้คือตัวจริงที่ทำให้อ้วนรีเทิร์นไปแต่งหน้าให้เพชรลาชวราชนี่คือตัวจริงของจริงคุณแม่นี่คือตัวจริงของจริง ไปกดติดตามซะ คนที่โมโมนะของปลอมหมดคนนี้คือของจริงอดิศักดิ์มาริแก้ว อดิศักดิ์มาริแก้วไปกดติดตาม แล้วจำไว้เลยนะเราพูดกันตามณตอนนี้ช่างผมรุ่นเนี้ยมัน ไม่มีเหลือแล้วมีอดิศักดิ์คนเดียวที่ยังรวย แล้วก็ ยังมีฝีมือยังซอยผมเนี่ยคุณหญิงต่างๆคุณหญิงแพทภรรยาท่านทูต ใครต่อใครรุ่นใหญ่เพชรลายังมาดัดผมที่นี่อยู่ ซอยผมดัดผมซอยผมด้วยมีดโกน scissor over comb ทำยังไงเนี่ยของจริง เธอรู้ไหมนี่คือของจริง อ่ะคุณแม่พิมพ์มาอีกหน่อยเร็วเดี๋ยวจะปักหมุดให้คนไปกดติดตามไปดูตำนานของประเทศไทย เหลืออยู่คนเดียวรุ่นอาจารย์แจ๋วอิวอรุณพี่เทิงสติเฟื่องอาจารย์ปานบุญนาคเนี่ยท่านไม่อยู่กันแล้วเหลือคุณแม่อดิศักดิ์มาริแก้วคนเดียว ตอนนี้ เธอไปดูเธอว่าซอยผมยังไงชั่วซอยผมแล้วบอกโอ๊ยผมทุยสวยดัดยังไงทำยังไง เกศสยามใครคือตำนานหรอถ้า ดังสุดเลยนะในเกศสยามก็เป็นอาจารย์ปานบุญนาคนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นดวงดาวก็เป็นอาจารย์แจ๋วอิวอรุณซึ่งฉันรู้จักหมดเลยนะท่านต่างๆเหล่านี้คือคนที่สอนทำผมให้เรานะ ใช่ อาจารย์เจ้าของเกศสยามคืออาจารย์ยุพานพวิชัยนะซึ่งเป็น อาจารย์ยุพาเนี่ยเป็นคุณยายของน้องนิวชัยพลภูพาสนะ ใช่ ฉันเนี่ยรุ่นอาจารย์ยุพานพวิชัยเจ้าของโรงเรียนเสริมสวยเกศสยามนะ ที่ ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยนางงามทั่วฟ้าเมืองไทยจะไปงานต้องมาแต่งหน้าทำผมที่เกศสยาม เธอรู้ไหม ฉันเนี่ยเกศศิษย์เกศสยามตั้งแต่รุ่นแรกๆของประเทศไทยเลยนะ ฉันผ่านเกศสยามเธอรู้ไหมฉันก้มลงไปกราบที่พื้นเลยนะ ใครอยากมองก็มองฉันกราบเจ้าที่กราบดินที่อยู่บริเวณเกศสยาม ที่ทำให้เป็นอ้วนรีเทิร์นจนมาถึงทุกวันนี้ ติ่งทศพรเนี่ยอาจารย์ติ่งทศพรเนี่ยเคยเจอกันนะ ตอนนั้นนะตอนฉันเรียนเกศสยามแล้วทำผมเกศสยามแล้วพี่อาจารย์ติ่งทศพรเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะหูติ่งมีหูติ่งหน่อยหนึ่ง ยังเป็นเด็กยังเด็กอยู่เลยนะ อาจารย์ติ่งทศพรเนี่ย ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่รุ่นนั้นก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อยู่กันเยอะมากมายหลายคนแล้ว มันก็คือ ความทรงจำที่ดีที่เธอรู้ไหมฉันเป็นคนเก็บแต่ความทรงจำดีๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันอยู่ในหัวใจเราอะ เวลาเราวีลแชร์เราติดตัวเราติดเตียงแล้วเนี่ยเธอรู้ไหมว่าความทรงจำดีๆเนี่ยที่มันอยู่ในลิ้นชักหัวใจของเราเนี่ยเราดึงลิ้นชักออกมา เราจะเจอเพื่อนคนนี้ดีมาก เราจะเจออาจารย์ท่านนี้สอนทำผมดีมากเราจะเจอน้องคนนี้ดีมากเราจะเจอเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนั้นเราจะเจอสถานที่ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุข ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในลิ้นชักหัวใจฉันหมดเลย อะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่เป็น toxic อะไม่รับผ่านเข้าหูผ่านมาผ่านไปแล้วไม่อยากฟังไม่อยากรู้จัก